คณะสงฆ์วัดศรีมงคล บ้านกุรุคุ และชาวบ้านกุรุคุ ตำบลกุรุคุ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ขอเชิญชวนบรรดาท่านผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศล พุทธศาสนิกชนใกล้ไกล ชายหญิงทั้งหลายทั้งปวง ร่วมส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ กับงานมหามงคล พิธีสวดพระพุทธมนต์ข้ามปี และทอดถวายผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างหอระฆังวัด และซ่อมแซมเสนาสนะที่ชำรุด ให้สามารถใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจ ทั้งฝ่ายสงฆ์และฆราวาสสืบไป ท่านจะได้มีโอกาสร่วมพิธีสวดมนต์สะเดาะเคราะห์ขับไล่สิ่งไม่ดี และร่วมพิธีเสริมดวงชะตาเพิ่มบารมี ด้วยการร่วมสวดพระคาถามหามงคล 108 ตามกระบวนการสุดเข้มและขลังที่เคยมีมาแต่ครั้งโบราณกาลครบถ้วน ร่วมเสริมดวงชะตาราศี ด้วยการเป็นเจ้าภาพองค์ผ้าป่าสามัคคี กองละ 100 บาท พร้อมกับรับวัตถุมงคล พระผงสมเด็จชัยยะรุ่นแรกฟรี กำหนดการ 31 ธันวาคม 2559 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ตั้งองค์ผ้าป่าสามัคคี และเปิดรับจตุปัจจัยจากผู้ที่มีจิตศรัทธาทั่วไป ที่บริเวณศาลาการเปรียญวัดศรีมงคล บ้านกุรุคุ 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมพิธีไหว้พระรับศีล และร่วมพิธีสวดสาธยายพระคาถามหามงคล 108 ข้ามคืน ข้ามปี 1 มกราคม 2560 เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมรับขวัญวันปีใหม่ ร่วมเสริมชะตาราศี ด้วยการร่วมทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณร และร่วมถวายองค์ผ้าป่าสามัคคี งานมหามงคลแบบนี้ ท่านจะได้มีโอกาสร่วมเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้น 31 ธันวาคม 2559 ถึง 1 มกราคม 2560 นี้ อย่าลืม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ด้วยการร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์ข้ามปี และทอดถวายผ้าป่าสามัคคี ที่วัดศรีมงคล บ้านกุรุคุ ตำบลกุรุคุ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม